เปิดภาพปัจจุบันราโมน่า ซาโนลารี อดีตนางเอกยุค เก้าสิบ หลังแต่งสามีนักธุรกิจค่ะ ราโมน่า ซาโนลารี อดีตนางเอกยุค เก้าสิบ ครอบครัวน่ารักมากค่ะ ลูกชายโตเป็นหนุ่มแล้ว ลูกสาวคนเล็กก็น่ารักมาก อดีตนางเอกยุค เก้าสิบ ที่เชื่อว่าแฟนๆยังคงคิดถึงอยู่เสมอ ราโมน่า ซาโนลารี นางเอกช่องเจ็ดที่มีผลงานละครโด่งดัง ไม่ว่าจะเป็นสนสถาน หุบเขากินคน รอยอดีต ซึ่งระหว่างนั้นเธอมีชื่อเสียงและมีงานละครเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ราโมนาหรือชื่อเล่นของเธอคือโมนา เธอขอเลือกชีวิตจริงหลังงานแต่งสร้างครอบครัวกับสามีนักธุรกิจด้านการเงิน ทราวิส บลันส์ และการบินไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกาเป็นการถาวรค่ะ ก็ต้องบอกว่าในยุค เก้าสิบ นั้น สามสาวพี่น้องตระกูลซาโนลารีโด่งดังเป็นนางเอก เป็นนักแสดงทุกคน พี่สาวคนโตคือเจสสิก้า และพี่สาวคนรองคือแองจี้ แองเจล่า ซาโนลารีค่ะ ราโมน่า ซาโนลารีเข้าพิธีแต่งงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปัจจุบันเป็นคนแม่ลูกสาม ลูกชายสองคน โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ คนแรกชื่อ มาราคาย ปัจจุบันอายุ สิบห้า ปี และคนที่สอง มิโก้ อายุ สิบสอง ปี และลูกสาวคนเล็ก แมกโนเลียค่ะ ก็ต้องบอกว่าถึงวันนี้จะเป็นคุณแม่เต็มตัวจริงๆแล้วในทุกๆปีเธอจะบินกลับมาเมืองไทยบ่อยอยู่สมควร เพื่อจะอยู่กับคุณแม่และพี่ ล่าสุดค่ะ ภาพของโมนาและลูกทั้งสามคนก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆ แฟนคลับเห็นแล้วต่างยิ้มไปด้วยเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับชมว่าลูกชายหล่อคมเข้มและลูกสาวน่ารักมากๆค่ะ